กินหอหนังเราที่มาทุกคนไปด่าเลยเจ้ากระไร
เจ้าแหละ
เจ้าเลย
ยามอากาศเย็นๆตกใส่ลม
มาตุ้ยหนาวไว้ก่อน
ไปกันได้ก็จะเป็น
สบายดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
หม้อไปหม้อมันเออ
เออก็กินน้ำเขาหั่นล่ะเขาเอาไปนะ
เออเขากินเขา
ฝากทุกคนอย่าลืม
กดไลค์
เข้าแล้วเมื่อวาน
กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ตายคือว่าแม่บ่ได้อาบน้ำคือมาไวแท้ฮอดไวแท้
คนปะกับคนซิ่ง
เฮาขี่ไปอันนั้นพู้นนะขี่จนสิฮอดแล้วผู้ดินเฮากำลังสิโทรหาบ่ดอนบ่ดอนโทรมา อีน้องบ่ต้องมาก็ได้ออกมาแล้ว ก็เลยพานกันโค้งกลับ ใส่ไปจังไหนคุณยาย
อืม
ดีขึ้นแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
ดีขึ้นแล้ว
วันนี้ทะเลโทรมาเอามาประตูใส่
เออมันหนามันหนาหนาเนาะโอ้มันหนานี่มึงจือไว้เด้อ
เอาเบียร์มา ใครแล้ว
เป็นอะไร
หน้านี่มัน
อืม
คือจังหน้าไข่นี่
ฮัลโหลพอดีค่อยออกมาพอดี
วินหลายบ่
มันบ่วิน
ตอนเราออกหมอมาเรากันเลย
ฮัลโหล สวัสดี
มันบ่
คอย
ฮัลโหล
วินมัน
รถนับมือ
ฮัลโหล
บ่เจ็บ
นับเรือ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดี
หัวดอกมีรู้สึกว่า
สวัสด
นี่ปักเบ่งอยู่ลุกขึ้นมันอยากเออคือจังสี
ี
โอ้กินแล้วเขายาตั้งส้มให้กินทุกมื้อเลยซื้อมาเลย
มิงแมงวานอยู่หั่นน่ะน้อยๆนี่
มามานวดให้มีตู้ไหมมีตู้เมื่อยไหม
มันว่า
เอ๊ะ
ตลก
กินตลอดรายการนี้มันว่าบ่
มาไหมคนงามไหม
เออ
ตลก
เป็นเช้าแล้ว
เออ
แล้ว
สิกิน
เอาเลย
บ่เป็นบ่ขึ้นก็กินเด้
เอาเปิดเสียงให้ด้วย
เนาะเดี๋ยวนวดให้มีตู้ก่อน
เสียงไฟ
ให้กินซุมื้อมันว่า
ก็มีสิบเอ็ดน่ะ
ดีแล้วเคยฮอด
เอาจับให้เนี่ย
ว่าตีนแม่ตู้นะโจเอ้ย
หมอแต่ข้าเปิดเราให้กับลูก
ให้อย่างทับทิม
คนไปเวียดนามแล้วนวดตีนให้ไปไปหากับมันนวดโลดล่ะ
ใครเห็นหน้าบ่
ของ
เขา
แกะยัง
หมอ
เข้าไข่ไหมแล้วที่ผมโจ
ไงเนี่ย แกะยังไงเนี่ย คุณน้องแกะยังไง
มาแม่มานวดตีนให้แม่เจ้าไหม
คนหลายหลายมันมันนอกคนเข้าเนาะ
มามา มานวดตีนให้แม่จ้ะ
แกะยังไง แกะให้หน่อย
ไม่แกะหรอกไม่แกะหรอก
แจ๊ของเอื้อยดอก
ไม่ต้องแกะ
เออกูก็ว่าจะไปซื้อยาอันมองยาเขานวดขึ้นมาไว้อยู่
ทับทิมบ่เห็น
อันนั้นนะ
อืม
ยาอันท้องก้อนนั่นนะ
อ๋อ
อย่านวดอีก
อยากกดก่อน
เออ
ไม่ตู้
ยาเขียวนะมันเขียวนะ
เอออีเมลมีบออย่าเขียว
น้ำมันเขียวท้องก้อน
เออตัวเขียวดีนะตัวเขียวนะไม่นะเออ
เออเขาว่าดีดิ
หาบาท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 ดิบนี่ก็ได้
สีเขียวนั่นล่ะ
เออ
ลงมา
อ้อเห็นแบบเต็มๆก็บ่
น้ำมันเขียวหั่นน่ะอืม
ไม่ตู้ อันเขาเห็นจันคลิปลงก็ไม่ตู้แต่ละเถื่อนะ
ไปกดของเราไว้
เขาจะมาคอมเมนต์
แต่เขาเป็นใหม่ๆเขาซักใหญ่เขาเนี่ย
เขาจะแบบว่า
มันบ่ลงน่ะ
ชอบคุณยายคุณยายอารมณ์ดี
หึ
แต่เขาเป็นใหม่ๆเนี่ยตึกสุขึ้นเฮงเนี่ยเขาซักใหญ่ดิ
เจ้าคุณยายคุณยายคุณอารมณ์ดี
โอ้เขาซักยาให้
ใช่ทับทิมก็อารมณ์ดี
เออนี่แม่นบ่ได้เป็นหลายแม่บ่ได้กินหยังโลเลเด้บ่ได้กินยาอันนั้นใส่อันนี้ใส่เด้
เธอดึงฉันได้ไหมเนี่ย ดึงฉันลงได้ไหมนะ
มันเป็นเลยแต่ว่ากินกับส้มหันใส่แล้วมัน
จนหัวแตกเด้อ
มามานวดกันเลยเอาตีนเอา
มันก็คือเซาเดะล่ะกินกับส้มเนาะ
โอ้โห แล้วมันจะนวดยังไง
อีนายในหมอเราบอกอุ๊ยไปกินกับส้ม
นะ
กำกำ
กินกับส้มเขาก็บ่
ซะบ่ได้เราว่า
กำสิจากไหน
โอ้อีนอีเว้าความลาวเก่งๆหั่น
นวดจากไหน นวดฉันเหรอ
บ่เห็นแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้
เออไอ้น้องเหรอ
แห้งๆเลยแห้งๆ
มันเปลี่ยนเปลี่ยนกา
บ่ไปไปสองเทื่อนี่บ่เห็นมัน
มีแฮตรงนี้แหละ มีแฮตรงนี้เลยน้อง
เปลี่ยนกา
นี่ นิ้วนิ้วน้ำนี่ดึงสิ นี่ลันเห็นว่าลันวะนี
โอ้
อือหือ
่อ๋อ
นิ้วไม่รู้ออกเลย นี่ตู้ออกเลยน้อง
ในหมอคนนึงในหมออยู่คลินิกคน
น้องเห็นตู้เด้อ
ไม่หรอกไม่ออกหรอกบ้าบอ
เดียวโอ้ยตู้มันแข็งแรงว่ะ
ทับทิมแล้วบีบให้เป็นตู้นะ
บาบอเลยคุณยายเป็นกระดูกนะ
โอ้เอ้ยวัน
เป็น
เว้า
นาลี
ตู้น่
ไปมันบ่
เล่นเป็น
ะอุ้มหลายเด้
ออก
มาว่ะ
มันสิออกได้จั่งใด
ยินบ่ทับทิมแม่ตู้อุ้มเจ้าหลายกว่าหมู่เจ้าน่ะบีบให้เป็นตู้น่ะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยคุกกี้เมื่อแล้ว
แม่
เนาะ
บัดนี้
ไปส่ง
เมื่อแล้ว
โอ้ไปละ
ป๊อปปี้
มื้อแรงทับทิมแล้วสิไปนอนเป็นเฮือนในตู้น่ะ
ไปจีนละ
ไปเลยเด้มันโมมันมามัน
ว้า ตลก
มันหยิบไปเล่นเลย
อ้าวไปลินโอเคมาไปจีนเนี่ย
เออ
มัน
ยายคือบุหลางเท้าเนี่ย
ล่างแล้วดินี่ขนาดล่างดินี่
เออ
แตกเด้
เออได้อยู่ข่าวกัน
นี่เอานี่ทานี่ก็ได้นี่
โอ้ยมันติด
หนาเฮา
ซิมนี่ส้นตีนเนี่ยมันแตกเนี่ย
โอ้เบอร์เบอร์พิมพ์เขาไปน้องอีก
โอ้ทาไหนแห่งติดแห่งขี้ฝุ่นติด
ท่าดีว่ะ
เออ
บ่มันอันนั้นเออตาเริ่มขึ้นแล้วนี่
อันนี้ส่วนหลายทาแต่ศพมันศพแตก
บ่น่าเลย
เวลาเลยเจ้ากระไร
เจ้าหั่นแหละ
ยาม
เจ้าเลย
อากาศเย็นๆศพแตกลง
มาตุ้ยหนาวไว้ก่อน
โอ๊ย ตายแล้วว่าอีสานก็เป็นแม่
ยา
ตายยิ้มแน่
ว่าพี่ยา
กินแล้วกันกินข้าวแล้วแล้ว
พอไปปัวอยู่องค์กระเทียมเอาที่เอาว่าเพียนน่ะ
พอดีไปตู้ใครไปตู้ชวนไป
จะจับให้
ที่โลชวนไปอยู่แถวเราไปไปหัวตัว
บ่บ่จับบ่จับ มามาบีบบีบต่อไว้
ทิพย์แล้ว
เท่าไหร่หมอ
บีบต่อ เออ
จะจะบีบใส่น้อง
เอาขากลับมาบัดนี้
ไป
เอาเอา
เราโบราณ
เราแล้วไปห้องหมอแล้วกลับมา
เอาบัดนี้ แม่หลานเจ้าก็เป็น
ไป
แม่
บ่เป็นเจ้ายิ้มบ่เป็นมาเมื่อวานนี่
ข้าเจ้าอั่น เออ
เมื่อวานนี่ก็เป็นแบบนั้นยิบ
ฮะ
ยิบคู่เดียว
ยิบก็เป็นลุกๆขึ้นแต่เป็นยิบขึ้นมาน่ะ
โอ้ ย
แล้วนั่งดูเนี่ยเนาะ
มา
บอสยิบ
บ่ยิบน้อยเดียว
ยิบบางแรง
กระเป๋า
ใครก็มายังไงตอน
ไปถามซื้อ
บีบตีนให้แม่ตู้
ของอย่างมา
โอ้ยไอ้สิบีบตีนให้แม่ตู้
โอ้ก็ก็บ่เมื่อย
เอาอย่างมาอยู่กระเป๋านะ
บ่เมื่อยน่ะเจ้าไปยิ้มน่ะเจ้าเฮ็ดเวียก
บ่บอกนะเป็น
ว่าเจ๊ว
ข่อยบ่บอกเจ้าดอกเจ้าออกไป
บ่เมื่อยเด้ข้อยเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหยังนักมาก็มาต่อยตองสี่ห้าหางมา
แล้วขายยังไงเนี่ย ขายเพเลยนะ
โอ้ยไอ้น้องสิบีบตีนให้แม่ตู้
ได้นางนั้นได้ยิบนะเราก็ยิบเล่นนะเล่นโทรศัพท์อยู่
กวนเขาอยู่ เพิ่นคือกวนเขาอยู่ทับทิม
ไปทางง่ายบอกก็เลยว่าไปทางง่ายแถวน้ำเป็นไปแล้วอะ
ขายยังไงล่ะ
เออบ่ทางจังไดมันหกเนาะมันหก
ข่อยข่อยย่านตั้งโซ่ขึ้นย้อนทางย่านนี่แหละ
บ่ทางจังไดร้านนี่บ่ไปนะบ่ทางน่ะข้อยบ่ย่างเนี่ย
เออ
ก็แล้วว่าไปทางไปทางง่ายหรือเปล่าแล้ววะ
ข้อยบ่มักย่าง เออ
เออ
บ่ไปทาง
ขายยังไงไหน
บ่ข้อยก็นั่งเทื่อหน่อย
ไปแล้วโอ
เฮ็ด
อะไรมา
้
หยัง
เมาแล้วที่
เขา
เมา
เออเราเมาแล้ว
มานี่สิบอกมานี่ เขาซื้อขนมมาต้อนเพิ่น
ไหนอะไหนอะ
มันเราเมาแล้วที่บอก
ไอ้
อยากได้เหรอ
อยากได้ไหนใคร
อืม บ่
โอ้เมื่อวาน
รู้
แม่นเมาบ่
อยากได้
โซนี่เอ่อ
ต้องพูดว่า
คิวเต็มตลอด
พูดว่าอะไร
มันบ่เมามันบ่โทรมาดอก
หนึ่งกับวันหนึ่ง
อย่าลืมกด
บักเทียน
กับวันหนึ่ง
กระดิ่ง
อืมเราเมาคนแม่เลี้ยงเราอะ
ไม่รู้สิอะลองพูดเองดู
ให้บ่เมาบ่ขึ้นฮอดแม่เลยแม่เมา
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
แต่มันเมามันโทรมาดอก
ข่อยบ่ได้บอกเจ้าเว้าจั่งซั้น
บอกคอยบอกถึงไหน
มานี่ข่อยสิบอก ให้เจ้าเว้าจั่งซี้เด้อ
มาถึงไหน
คิดฮอดทับทิมบ่ทุกคน
เอาหายจีหู้เจ้าบ่บอกคนตั้งแต่โดนนะ
เออได้น้องมันทำเก่าตามันจะแม่
อ้าวเจ้าเว้าใหม่ติซะ
เอาวางดูวางดูวางดู
เว้าใหม่
มันก็
คิดฮอดน้องทับทิมบ่ทุกคน
ชินหาหนังเราที่มาทุกคน
เออ ถ้าเบิ่งอยู่ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ไล่กระแสนี่
อ้าว เจ้าเว้าได้แต่ส่ำนั้นบ่
เออเอาไอ้
จะเว้าคือ
เอามันมีตำนานกับว่าตำนานจ้ะจะว่าอย่างอีไป
จะจะเว้าจะเว้าคือไอ้ตายบ่เป็นบ่ไอ้ตายเลาเว้าเป็นเด้ไอ้ตาย
อ่า
อะ
น่ะ
หั้นแหละ
เลาเว้าอีสานน่ะ
ไสว่าเจ้ามักเบิ่งอ่าคลิปน้องน้องหยังเกาะที่ฝาแฝดค่ะ
โอ้ย
ไม่รู้
บ่รู้
ไขให้หน่อย
แม่นหยังเกาะหนูยิ้ม
เออหนูยิ้มหนูแย้ม
หนูยิ้มหนูแย้ม เออไปพูดแต่ไทยไม่
เออ
เอ้าลอง
ได้หนูยิ้มหนูแย้ม
อืมลองลองก่อน เอ้าลองว่าแบบหนูยิ้มหนูแย้ม
ไม่เอา ไม่เอา
อ่าสิเอาขนมให้นี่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 
ไม่เอาใครเอา
นี่เสือป้าแดซื้อมานะ
ฮะโอ้โหขายยากจังคุณหนูเนี่ย
ข้อยก็เอาสองโตมีแต่บักหลายๆ
แทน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 
หนูยิ้มหนูแย้ม
บุจิไล
ช็อกโกแลต
อ๋อมักบ่
น้ำเฮีย
เอาลองว่าแบบหนูยิ้มหนูแย้มดู
อีนี่แหละมันเย็นไหมแม่กินนี่เต็ม
ว่ามาเป็น
เอามาให้ใส่หลายแท้
จอ
ขอบใจนะแม่
ว่าสิบ่กินน้ำมันน่ะย้านมันเสียใจ
ขอบใจ
บางห้องชอบกิน
ไม่ได้
โอ้ตาย
เอาพอเนาะใครอยากเอาขนมให้น้องทับทิมกับฝากมาในนอนเลขบัญชีน้องเลย
ชอบกินหวานหวานเลย
โอ้ยจุด
ไอ้น้องพูดจังกันได้จังไหน
จุด จุดมันซื้อไปให้เนาะก็เขางดบ่ให้กินเนาะบักไม้
โอ้ยคือมันผิดกฎแล้วมั้งเนี่ย
ต้องเว้าจังไหนซะ
โอ้ ข้อยก็บ่ได้กิน
มาดอกไม้
บอกว่า
แหล้วเนาะ
มันเป็นอย่างดอก
เอาขนมมาได้ฝากเลยน้องมาให้ทับทิม
บักไม้ก็บ่ให้กิน
เอาโอนเข้าบัญชีไอ้น้องเลยก็ได้ ให้น้องซื้อให้เลยเด้
เอา
บ่ได้บ่
เป็น
เออ
สิกลับจั่งใดลูกมันเอารถไปล่ะ
คอยได้กระต่ายอ่ะให้
ย่างกลับแล้วบ่สินอนอยู่นี่
ฉันให้เธอ
โอเคเนาะทุกคนอ่ะแม่ตู้มื้อนี้ก็สิฝากถามเลยซะผู้ดีว่ามันหลาย
ให้นะ
เริ่มละเริ่มล้มกันเองละ
หนองคายอุดรเนี่ยก็ว่า
ถ้าข้อยไปพระธาตุนาดูนเขาก็ว่าถ้าข้อยคนหนองคาย เขาก็ว่าถ้าข้อยคนหนองคายคือกัน เอานุ่งจั่งซี้คือกันเดะ
เนาะนุ่งผ้าสิ้นเนาะ
เออพระธาตุนาดูนมันก็นุ่งซิ่นเดะ
อืม
เขาก็ว่ามาแต่ไสยายมาแต่หนองคาย
มันก็เว่าคล้ายกันแล้วลาวเนาะนั่นสิเว้าแล้วก็ได้
เออ มันก็ว่ามาแต่หนองคาย เขาก็เว้าข้อยไปอีสานเขาก็เว้าไทยอีสานน่ะ
อืม
เออข้อยก็ว่าข้อยคนหนองคาย.